ฝรั่งทึ่งยังคงถ่ายรูปแบบชิลๆเลยนะครับเบิ่ง ตึกสูงไม่สะทกสะท้านนะครับไม่แตกร้าวเสียหาย แผ่นดินไหวก็ทำอะไรไทยไม่ได้ สูงเฉียดฟ้าสวยงามนะครับที่นี่เห็นบ่ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆ FC เบากิแหลง Channel นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สวนเบญจกิตินะครับหลังเหตุการณ์ แผ่นดินไหวเกิดขึ้น 2-3 วันแล้วนะครับ ก็นักท่องเที่ยวไม่กลัวนะครับพี่ๆหรือว่า ชาวต่างชาติมั่นใจในเมืองไทยปลอดภัยและสะอาดนะครับ ยังมานอนเล่นกันเต็มสวนเต็มสวนเลยเห็นบ่ แต่ทั้งคนไทยและต่างชาตินะครับอยู่ตรงนี้ ที่นอนกันนี่นะครับส่วนใหญ่ก็เป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เขามั่นใจนะครับยังมาเที่ยวประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับเห็นบ่ ลุกไปนั่นก็คือชาวต่างชาตินะครับ สวนแห่งนี้สวยงามมากๆนะครับแล้วก็สะอาดงามตา มองไปทางไหนก็เจอแต่มุมสวยๆนะครับ ช่วงเย็นทุ่มหนึ่งแล้ว โอ้งดงามเสียเหลือเกินงดงามเสียเหลือเกินนะครับ เปรียบเสมือนปอดคนเมืองกรุงนะครับตรงนี้ ป๊าดแต่งามแท้งามแท้นะครับ งามอีหลีอีหลอ งามโพดงามโพจุดนี้โอ้ยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแบบอากาศร้อนนะครับหลายคนก็ แบบ มานั่งตากอากาศนะครับ นั่งรับลมเย็นๆช่วงเย็นนะครับอากาศที่นี่จะเย็นดีมากๆนะครับเหมาะแก่การ มาออกกำลังกายแล้วก็นั่งพักผ่อน เห็นบ่นะครับ ดอกไม้สวยงามนะครับนั่งกระผ่อนกันแบบสบายสบายนะครับ สำคัญนะครับไม่ได้เป็นแค่สวนสาธารณะออกกำลังกายอย่างเดียวนะครับ จุดนี้นะครับตอนเกิดแผ่นดินไหวคนไทยสามารถนะครับนำประชาชนมาหลบภัยตรงนี้ได้นะครับ ป๊าดแต่สุดยอดไอเดียนะครับ สร้างสวนนะครับใส่สวนให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆนะครับ หลบภัยก็ได้นะครับ บางคนกลัวอยู่ตึกสูงนะครับเวลาเกิดแผ่นดินไหวเพิ่นก็จะมานอนหลบภัยตรงนี้ ที่นี่บอกไว้เลยนะครับ นอนกันเป็นกลุ่มๆเลยนะครับเบิ่ง นั่งด้วยนอนด้วยนะครับ ฝั่งนั้นแต่นอนเยอะนะครับแล้วก็ยังคงหลั่งไหลมาเรื่อยๆ ป๊าดแต่งามหลายงามหลาย งามอีหลีอีหลอนะครับยังคงหลั่งไหลมา มีแต่ฝรั่งฝรั่งเห็นบ่ ช่วงนี้นะครับจักจั่นเริ่มร้องยิ่งย่องยิ่งย่องยิ่งย่องแล้วนะครับ เข้าใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้ว แต่งามอีหลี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  พวกแขกจะพาเดินไปปูนนะครับสกายวอล์กกลางป่า งดงามจริงๆ สวยมาก ตึกสูงรอบๆนะครับเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะครับ ฝรั่งทึ่งยังคงถ่ายรูปแบบชิลๆเลยนะครับเบิ่ง ตึกสูงไม่สะทกสะท้านนะครับไม่แตกร้าวเสียหาย แผ่นดินไหวก็ทำอะไรไทยไม่ได้ สูงเฉียดฟ้าสวยงามนะครับที่นี่เห็นบ่ โอ้ ทำได้แบบน่าทึ่งจริงๆนะครับที่สวนบรรยากาศ ดีดีนะครับ นี่ครับ งามแฮงงามแฮง งบคงมากมายมหาศาลนะครับในการดูแลสวนแล้วก็เปิดไฟไว้นะครับไฟรุ่งเรืองเหลืองอร่ามแม่นบ่ กลางคืนก็ยังขนาดนี้แล้วขนาดนี้แล้ว
เพราะว่าใช่แล้วหลับ
โอ้ สุดยอดสุดยอดนะครับ เบิ่ง หลั่งไหลมาเที่ยว เต็มสวน แล้วก็ยังคงมาเรื่อยๆนะครับ ฝรั่งมาเห็นถ่ายรูปเลยนะครับเห็นบ่ตรงนั้น ฝรั่งชอบยืนถ่ายรูปเลย ที่นี่เริ่มมืดแล้วนะครับ คนก็ยังมาเดินหลาย ออกกำลังกายที่นี่ โอ้ชาวต่างชาติก็มาเดิน งามงามอีหลีงดงาม ช่วงเวลานี้ก็ยังมีคนมาเดินนะครับพี่ๆ เพราะว่าต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยว เขามั่นใจนะครับที่นี่สะอาดและปลอดภัย เขาก็มาเดินกันเป็นกลุ่มๆนะครับ บางคนก็มาเป็นคู่
Really funny story. Everything happened in Hong Kong, so I was lucky that like I mean.
Obviously nobody knows what's gonna happen.
ถ่ายไปฮอดหากะสุด สะอาดงามแฮงอีหลี คนเดินหลายนะครับพี่ๆมาวันนี้
Ебать, она охуела прям под ногами, да? Ничего такого.
กลางคืนนะครับจุดนี้ โอ้ งามงามงดงามจริงๆ สมกับเป็นประเทศที่คนทั่วโลกต้องอยากมานะครับ ขนาดกลางเมืองนะครับ หรือว่า ใจกลางเมืองยังมีบ่อน แม่น้ำแบบนี้ด้วยนะครับ เห็นบ่โอ้ นั่งทะเลเลยนะครับ ไม่ต้องไปถึงพัทยานะครับ มาที่นี่ก็รู้สึกเหมือนทะเลเลย สวยงามจริงๆ ตอนนี้ปรับไฟใหม่แล้วนะครับพี่ๆที่นี่ ไฟแบบส่องสว่างคนเต็มทางเลยนะครับ ป๊าด กลางคืนยังแบบอลังการขนาดนี้นะครับ แบบไม่ต้องกลัวนะครับ ประเทศไทยนะครับ ส่องสว่างไปทางสวน ขาวแบบเห็นหมดเลยนะครับ สว่างไปทางสวนเห็นบ่ โอ้ยบ้านผมไม่มืดตื้อๆนะครับถ้ากลางคืน ประเทศไทยอะไรจะขนาดนี้นะครับ สวนยังเปิดไฟไว้แบบนี้เลย นี่ขนาดในสวน งดงามส่องสว่าง สวยจริงๆ โอ้ปรับไฟใหม่แล้วปรับไฟใหม่แล้วนะครับ เพื่อให้ประชาชนนะครับที่มาหลบภัยช่วงแผ่นดินไหวได้สะดวกสบายขึ้นนะครับ จะได้รุ่งเรืองไปทั้งสวนนะครับ ป๊าด สว่างสวยงามนะครับ จุดนี้มีดอกไม้แบบสวยจริงๆครับ ฝรั่งน้อยฝรั่งใหญ่ต้องมาถ่ายรูปเลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ผมก็พาพี่ๆมารับชมบรรยากาศที่สวนเบญจกิตินะครับ ช่วงนี้เพิ่นปรับไฟใหม่สวยมากๆ ถ้าชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดแชร์ออกไปให้ชาวโลกรับรู้ว่านี่คือไทยแลนด์นะครับ ป๊าด กลางคืนงดงามสวยงาม แทบไม่เชื่อสายตานะครับ จุดนี้เหมือนต่างประเทศเลยเห็นบ่ โอ้ งามงามงามอีหลี งามอีหลีนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ